สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสน.เพื่อประชาชนค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆตำรวจมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ ทุกๆเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องPOLICETVแห่งนี้ และขอสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่รับชมผ่านทาง Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมกันมากมายเลยทีเดียว ไปกันที่เรื่องแรกกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ แม้ว่าประเทศไทยเรานะคะ จะยังคงปิดน่านฟ้า มีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ไม่มากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวเองค่ะ ก็ยังคงต้องดูแลนะคะ ความเรียบร้อย รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะวางแผนในการรองรับนักท่องเที่ยวกลับมานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ติดตามการทำงานของพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวกัน ว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนกันบ้างค่ะ
การท่องเที่ยวประเทศไทยถือเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตำรวจท่องเที่ยวจึงถือเป็นหน่วยงานที่สำคัญ ที่เป็นกำลังคอยสนับสนุนและปฏิบัติหน้าที่สร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว การลงพื้นที่ปฏิบัติงานจึงเป็นส่วนสำคัญเพื่อดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด กองกำกับการ 1กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร จึงเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ปฏิบัติงานและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่สำคัญล้นอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเช่น ตึก King Power มหานคร มีแลนด์มาร์คเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิวกรุงเทพในชั้นที่ 78 ของมหานคร สกายวอล์กจุดชมวิวชั้นดาดฟ้าแบบ 360 องศา พื้นกระจกลอยฟ้า พื้นที่ 63 ตารางเมตร พร้อมความทันสมัยของลิฟต์มัลติมีเดีย ความเร็วสูงสุดในประเทศไทย จากชั้น 1 ไปยังชั้น 74 ภายใน 50 วินาที วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ สร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา เป็นพระอารามหลวง และเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี จุดท่องเที่ยวสำคัญของวัดได้แก่ มหัศจรรย์พระไสยาสน์ พระพุทธรูปขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยมีลักษณะพิเศษคือ มีประดับมุกภาพมงคล 108 ประการที่พระบาท มหัศจรรย์ตำราเวชเชตุพนศาลาจารึกตำรานวดแผนโบราณ มีจิตรกรรมลายเส้นบอกตำแหน่งนวด นับเป็นบันทึกที่รวบรวมสรรพวิชาทั้งการแพทย์การเมืองการปกครอง ประวัติศาสตร์การสร้างวัด และวรรณคดี เป็นจุดกำเนิดศาสตร์การนวดแผนไทยแบบโบราณ โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนยังเปิดคอร์สให้ชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเรียนรู้ศาสตร์การนวดแผนไทยจากผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยค่ะ ถนนเยาวราชหรือไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานคร แหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนของนักช็อปและนักชิม มีอาหารมากมายที่เลือกสรรขึ้นชื่อของเยาวราช ทั้งรสชาติและราคาที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงได้ตำรวจท่องเที่ยวจึงได้มีการขจัดปัญหาของการหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบ และคุ้มครองผลประโยชน์ที่เป็นธรรม สร้างความร่วมมือที่ดีระหว่างองค์กรทุกภาคส่วน เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการคุ้มครองผลประโยชน์ของนักท่องเที่ยว ตามวิสัยทัศน์ของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยการสร้างความมั่นใจและความสะดวกปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว โดยมาตรฐานในการปฏิบัติที่ทันสมัย และพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนพี่ๆสภ.โคกงามจังหวัดเลยนะคะที่นี่ค่ะเขาก็ได้มีการจัดเตรียมนะคะพื้นที่ในการทำโครงการโคกหนองนาโมเดลนั่นเองค่ะเป็นโครงการดีๆนะคะที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดนะคะก็เขาเรียกว่ามีอาหารการกินที่สมบูรณ์แล้วก็รู้จักวิธีการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ส่วนพี่ๆตำรวจทางหลวงศรีสัชนาลัยนะคะที่นี่เองค่ะเขาก็ได้มีการทำการเกษตรนะคะเพื่อให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดนะคะสามารถนำเก็บเกี่ยวนำไปกินในครอบครัวหรือว่าปรุงอาหารกินได้ระหว่างวันนั่นเองค่ะโดยใช้งบประมาณไม่ถึงพันจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมเลยค่ะ ส่วนภาพต่อมาค่ะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะของน้องๆนะคะนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่นะคะของอุทยานนะคะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่เดินลงไม่ไหวเพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะตามภูเขาต่างๆนะคะเดินขึ้นเขาลงเขากันค่อนข้างเยอะนะคะภาพนี้จะน่ารักแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องต่อมาค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักค่ะกับคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งหลายคนคงจะไม่รู้ว่าแบ่งแยกกันยังไงแตกต่างกันยังไงวันนี้เรามีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
คดีเกี่ยวกับ การฝากขายทรัพย์สินเหมือนกับ ชาวบ้านเนี่ยรู้จักกัน หนึ่งกับสองรู้จักกันเนี่ย หนึ่งก็ไว้ใจสอง ให้สองไปขายของสักชิ้นหนึ่งสมมติว่าขายคอมพิวเตอร์เนี่ย โน้ตบุ๊กเนี่ยเอาไปขายเนี่ย สักชิ้นหนึ่ง โดยที่หนึ่งเนี่ยกำหนดราคา ว่าหนึ่งเนี่ยต้องการแค่ 5,000 นะ ที่เหลือเนี่ยสองจะขายเท่าไหร่ก็ได้ สองจะขายสัก 4,000 10,000 แต่หนึ่งเนี่ยต้องการ 5,000 2ก็ รับปากเสร็จก็เอาไปขาย แล้วก็เอาไปขายปุ๊บก็ไม่เอาตังค์มาให้เลย อย่างนี้มันเป็นเรื่องทางแพ่ง เนื่องจากว่า2มีสิทธิเต็มที่ในการที่จะไปขายเท่าไหร่ก็ได้ขายขาดทุน2ก็ต้องให้1ในราคานี้ แต่ถ้า เปลี่ยนนิดเดียวนะเปลี่ยนเป็นว่า1กำหนดไว้ว่า ให้2ขายในราคา 7,000 นะ 2,000 ใน2เอาไป 5,000 นี่เอามาให้เจ้าของนะคือให้1นะ อย่างนี้2เอาไปขาย2เอาไปทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้เป็นความผิดยักยอกนะ นี่คือบางทีถ้าไม่อ่านกฎหมายอย่างละเอียดก็ไม่รู้นะ บางที มันนิดเดียวใช่มันเป็นเงื่อนไขของการทำสัญญาเงื่อนไขของการตกลงแต่เงื่อนไขเนี่ย มันเป็นบ่งบอกถึงว่าทรัพย์นี้เป็นของใคร ในขณะเอาไปครับ
ส่วนการทำงานของพี่ๆตำรวจนั้นมีหลากหลายหน้างานด้วยกันนะคะ แต่ทุกหน้างานค่ะล้วนแล้วแต่เน้นในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ดังเช่นดาบตำรวจเจริญเขาจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็เมื่อกี้พาน้องข้ามมานะครับ ยืนรอรถอยู่ฝั่ง โน้นนะครับ รถวิ่งเร็วมากข้ามไม่ได้
ส่วนพี่ๆตำรวจทางหลวงสังขละนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่มีความยากจน เขาจะช่วยเหลือเรื่องราวอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดาบพล สายกระสุนหัวหน้าหน่วยบริการตำรวจทางหลวงสังขะนะครับ วันนี้ ก็ได้รวบรวมสิ่งของที่ได้รับการบริจาค ได้แบ่งปันมาช่วยเหลือครอบครัวที่ ได้รับความเดือดร้อน ลำบาก พี่น้องที่ได้รับความลำบากนะครับ จากผู้ที่ใจบุญแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของผมก็เลยได้แบ่งมาทางนี้บ้างเพราะว่าแต่ในส่วนหลังจากในส่วนของพวกผมนะครับสุรินทร์นิวทางหลวงและก็จิตอาสาต่างๆก็ จะ พยายามช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะครับ ครับผมครับ
ส่วนเรื่องราวต่อมานะคะก็เป็นพี่ตำรวจท่านหนึ่งค่ะได้ไปช่วยเหลือนะคะ เป็นผู้หญิงค่ะกระโดดน้ำนะคะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วทุกชีวิตมีค่าจึงรีบเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือค่ะ
ไม่
สองเปลี่ยน
ลูก
ไม่คือมันลูกมันหิวลูกมันร้องมึงไม่
ลูกหิวนมพี่
ตรวจสอบ
สงสารลูกเหรอวะ
เหตุในระบบเหตุหญิงจะกระโดดน้ำเปลี่ยน
มาเลยพี่มาเลยมาเชื่อผมมาเร็ว
แม่ ยังไม่โยนหรอก
มา
ไม่ได้โยนเด็กครับไม่ได้เป็นไรพี่มันแค่ทะเลาะกัน
พี่
พบ
ผมทะเลาะกัน
เหตุ 462 พยายามฆ่าตัวตาย
ไม่ผมเข้าใจนะว่าพี่
ข้อมูลรายละเอียดพบเห็นหญิงกำลังจะกระโดดน้ำบริเวณริมคลองวัดสะเกษ ขณะ
คือเรามีลูกอยู่นะตอนนี้ลูกมันต้องกินนม
อุ้มเด็กหญิงสวมเสื้อสีขาว
เข้าใจไหม
แจ้งสายตรวจตรวจสอบด้วยเปลี่ยน
ถึงผัวมันจะเป็นยังไงแต่ลูกเราสำคัญที่สุด
ทราบตอนนี้อยู่ที่เหตุแล้วเปลี่ยน
เราอุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนคิดดูนะ พี่มาเลย พี่มาเลยมา
เหตุเดียวกันเหตุเดียวกัน
พี่มาเลย
ดูเด็ก
เชื่อผมมาเห็นไหมลูกเรียกแล้วเรานึกถึงลูกไปมาเร็ว
ลูกนี่เลย
มาจับมือผมมามาพี่มา มาจับมือผมเลยมาพี่มา
สำรานแจ้งอะไร สองเปลี่ยน
ไม่พูดอะไรหรอกอามขึ้นมาเถอะมึง
ทั้งสองเหตุ 221และ 462ทั้งสองเหตุ
มา ไหนใครเป็นแฟน
น่าจะเป็น
ส่วนพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะคะก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันเลยทีเดียวนะคะซึ่งเคสต่อมานี้ค่ะก็เป็นการนำผู้หญิงนะคะใกล้คลอดไปส่งที่โรงพยาบาลราชวิถีบรรยากาศภาพจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
ไม่ถูกไม่ถูกตอนนี้หญิงใกล้คลอดเนี่ยว10อยู่ในลาดพร้าว38จรการว10ต้องการรถพยาบาลเพื่อ25ราชวิถีตอนนี้มีอาการน้ำเดินเลย หมายเลขว13ของโครงการ205ถูกต้อง982 8685ถูกต้องถูกต้องเปลี่ยนถูกต้องเปลี่ยน
ส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะก็เป็นหญิงใกล้คลอดเช่นเดียวกัน แต่ว่าเคสนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลพระราม 9 รถติดมากๆเลยนะคะ การดูแลพี่น้องประชาชนจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ช่วงหน้าค่ะน้องกี้วันนี้ก็มีเทคนิคนะคะการใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง IT knowledge ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ IT เทคโนโลยีต่างๆค่ะ รวมถึงแอปพลิเคชันดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมทุกท่านไปกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เขาได้จัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์นะคะโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 16 ค่ะ การแข่งขันนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีรองศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์ ภักดี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติศรีจารนัย คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกันแถลงข่าว จัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 16 ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่อาคารวิทยาวิภาสคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งทั้งนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติศรีจรนัยคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่าการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 16 นี้จะมีนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 93 คนโดยเป็นนักเรียนตัวแทนศูนย์ที่ผ่านค่ายที่ 2 จากศูนย์สอวน.ทั่วประเทศจำนวน 90 คนและนักเรียนจากโครงการสสวท. 3 คนรวมไปถึงอาจารย์ผู้แทนศูนย์จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศและครูสังเกตการณ์จากศูนย์สอวน.จำนวน 51 คน และมีแขกผู้มีเกียรติจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานผู้ให้การสนับสนุน รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นประมาณ 300 คน โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้คือการยกระดับกระตุ้นให้มีการพัฒนาหลักสูตร และมาตรฐานของระบบการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ของประเทศ ซึ่งการให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเกิดความรักและสนใจ ที่จะมุ่งเน้นศึกษาทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือเทคโนโลยีดิจิทัลที่เกี่ยวข้องในระดับอุดมศึกษา จนอาจประกอบอาชีพทางคอมพิวเตอร์ได้ในอนาคตการคัดเลือกนักเรียนที่เข้าอบรมวิชาคอมพิวเตอร์ที่เป็นตัวแทนจากศูนย์สอวนทั้ง 13 ศูนย์ทั่วประเทศ ให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการอบรมค่ายโอลิมปิกวิชาการ ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในรอบต่อไป ทั้งนี้ยังคงเป็นการให้คณาจารย์จากศูนย์สอวนทุกศูนย์ มีประสบการณ์ร่วมกันในการเข้าร่วมจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับนานาชาติ มีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงการสอนได้ อย่างไรก็ตามค่ะ การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีโอกาสส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษา โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีด้านดิจิทัล ที่มีการพัฒนาไปอย่างมากจนถึงในปัจจุบัน รวมไปถึงการพัฒนากำลังคนในสมรรถนะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เล็งเห็นความสำคัญในการเป็นศูนย์กลาง และการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับสูง โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเชิงคำนวณด้วยการโปรแกรม ซึ่งเป็นฐานความรู้ที่สำคัญสำหรับนักเรียนในการต่อยอดไปสู่การพัฒนา และวิจัยทางด้านการคิดคำนวณขั้นสูง การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ การพัฒนาซอฟต์แวร์และนวัตกรรมด้านดิจิทัล ให้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศต่อไป
ที่ได้ต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันว่ามูลนิธิส่งเสริม
ลง
ระดับชาติ
เหมือนวันนั้น
ครั้งที่ 16 ซึ่งเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 2 ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ในกระแสโลกปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลนะครับ แล้วก็จึงมีความสำคัญที่จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกต้องเข้ากับทางด้านการแพทย์นะครับ เราก็ใช้คำว่า AI for Healthcare อย่างนี้เป็นนะครับ เรา เพิ่งสร้างหลักสูตรใหม่มานะครับ ใน หลักสูตรนี้เราใช้คำว่าดิจิทัล ในทุกภูมิภาคนะครับ แล้วก็ เราเองเรามีเจตนาที่จะต่อยอดนะ
เป็นผู้ที่สอบผ่านอบรมค่าย2นะครับของ คอมพิวเตอร์โอลิมปิก และจากการแข่งขันครั้งนี้ให้การแข่งขันต้องเลื่อนลงไปนะครับ ซึ่งการแข่งขันได้กำหนดใหม่นะครับ เป็นจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 28
การแข่งขันครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นการต่อยอดสู่การพัฒนาทางด้านความคิดขั้นสูงและนำไปสู่การพัฒนาเรื่องระบบซอฟต์แวร์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ค่ะทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของช่วง IT Knowledge แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ IT ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเช่นเคยสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดในวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในรายการสน.เพื่อประชาชนนะคะคุณผู้ชมยังสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการของเราได้ค่ะทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง POLICETV แห่งนี้และอย่าลืมนะคะสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Channel POLICETV UCI Media เข้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกาวแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ